กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคน เพราะว่าพี่น้องพังลาวและพี่น้องพังไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะสาวบัวก็กราบสบายดีเบิดสุขุสุคน มื้อนี้สาวบัวก็สิลงไปอัปเดต หรือว่าไปถ่ายงาน ที่สาวบัวให้ ช่างเพิ่นขึ้นผาให้ทางครอบครัวแม่ตู้แวนเนาะก็ตอนนี้ก็แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สาวบัวก็ สิลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเป็นจังใด ตั้งแต่แล้วสาวบัวก็ยังบ่ได้ลงไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ก็ขาดบ่ได้เนาะก็คือขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ฝากเงินมาให้สาวบัว เป็นสะพานบุญให้ทางครอบครัวของแม่ตู้เวนเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณได้หลายเนาะ ก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำสาวบัวเนาะ สาวบัวก็สิมาอัปเดตเนาะมาอัปเดตเฮือนชานที่สาวบัวให้ช่างเพิ่นเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง กันนี่เนาะ ทางแม่ตู้ก็ว่าอยากอ้อมเบิดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ อยากไปดินหรือว่า อยากไปยามลูกเนาะก็เพิ่นก็สิได้ปิดไว้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ ทางหน้าพ่อแม่พี่น้อง ทางหน้าเฮือนเนาะทางแม่ก็ปิดไว้เบิดพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าฮ้อนก็คือว่าสิลงมาลิ้นอยู่รุมอยู่ตารางพี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งอยู่พี่ตั้งอยู่พี่
แค่นี้เนาะ ใส่ หน้าต่างพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สร้างเป็นใส่หน้าต่างให้เนาะ นี่ก็ ถึงหัวพ่อแม่พี่น้องปกตินี่เฮาสิใส่แค่3แผ่นเนาะ ก็ ตอนที่สาวบัวให้ทั้งช่างเพิ่นใส่ก็ช่างเพิ่นก็บ่ได้ตอกไม้ออกเนาะ ตอกไม้แป้น ก็เลยสาวบัวสั่งให้ช่างเพิ่นตอกไม้แป้นออกก็เลย ช่างเพิ่นเอาผามาใช้ที่หลังก็เลยเป็น ต้องใช้4แผ่นพ่อแม่พี่น้องก็เลยเป็น ผาเฮือนโตเนาะ ถ้าปกติแล้วเฮาก็สิใช้แค่3แผ่นพ่อแม่พี่น้องแต่นี่ก็ช่างเพิ่นก็ได้ใช้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ก็สิขึ้นไป ก็แม่ก็ได้ หนึ่งเข่าอยู่ตารางบ่แม่ตุ
เออเขาอยู่ตาราง
หนึ่งเข่าอยู่ตารางเนาะ ปิดเบิดแต่หนึ่งอยู่ตารางบ่
ตารางคิดไม่ได้หนึ่งตารางเอา
ถ้าฝนตกก็จัง
ฝนตกเลยจังเอาขึ้นเทิง
ขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนเด้อแม่ตุ
ขึ้นแล้ว
สบายดีแม่ตุ
สบายดี
สบายดีน้องนะเฮ็ดหยังอะนะ กินข้าวบ่ ตั้งแต่เช้ายังบ่ได้กินบ่
ไม่ได้กินนะ
แม่ก็กินนะบ่
ยังไม่ได้กิน
ยังบ่ได้กินเฮ็ดหยังกินนะ
บ่ได้มีหยังนะ เขาตำมีนะกิน
ตำมีบ่ ไข่เบิดได้บ่
ยังดูเขาเฮ็ดทุ่ง
ก็ได้เพิ่นตำหมักหุ่งบ่
ตำหุ่งตำก็มีนี่
ใส่ก็มีเนาะ มื้อนี้เพิ่นพักบ่โรงเรียนพัก
มันเช้ามัน
วันเสาร์ก็เลยบ่ได้ลงเนาะ
เลยบ่ได้ลง ได้มื้อจันทร์พุ่นแล้ว
เป็นนี่ได้นี่เฮือนซานคักอยู่บ่
คักอยู่
คักอยู่เนาะ
มันเห็นมันนำอยู่ดอก
ฝนตกก็
ฝนตกก็ไคอยู่ดอก
บ่ย่านนะบัดนี้เนาะ
บ่ย่านนะ มันแน่น
แต่ก่อนนี่มันแบบพระบ่
แบบมันพระแบบมันคุ้ยโลเลโลเลโลเล
มันเปียกบ่
มันเปียกเบิด
เพราะว่าผ้าขาดเนาะ
ไป
อันนี้เฮาก็ใส่ใหม่
ว่าผ้าขาดคือว่าแนะนำละไหลหลังอยู่แล้วนู่นนี่ เครื่องบ่ได้มี บ่ได้เห็นมีโต๊ะแห้งแล้ว มีแต่เปียกเบิดแหละ
โดย นี่ก็ทางน้องน้ำเพิ่นก็ตำบักหุ่งกินเนาะ บัดแม่สิกินข้าวกับหยังซะ
ตำสิกินไข่นะ
กินไข่เนาะ
สิขั่วไข่นะ ทอดไข่นะกิน
ก็บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่
บ่ได้ไปหาแล้ว มันเจ็บตีนนี่แหละ
เจ็บตีนบ่
ไข่ลุย มันไปบ่ได้
เฮ้ย เจ็บตีนเป็นหยังตีนนะ
โอ้ย น้ำปักนี่นะ ส่วนยังปักตีนเนี่ย <laughs>
ป๊าดเด้อ ช่วงสิเป็นน้ำนองออกมาแท้นี่
บีบออกอยู่นี่
น้ำบ่ปักนี่
น้ำห้าง พี่ จะได้ขอมือหนึ่ง มันยาว จะได้ขอมือหนึ่ง หักเบิ่งปลายเบิ่งหยังมันก็ยังเด่นอยู่
นี่เนาะ
เหมือนจะนั่นบ่น่ะ คือจะนั่นแท้
เชยเป็นแนวใหม่จักนี่แม่
จักแล้วหยังวะ
เป็นจักมื้อแล้วนี่
เอ้ย แต่มื้อไปหาได้คำตีนหมู่เช้าก็บ่ได้ไปแล้วบัด
ไปหานอนบ่
ไปหานอนแล้ว
เป็นจักมื้อแล้วนี่
ได้ 5-6 มื้อแล้ว
ยังบ่เซาเนาะ
ยังบ่เซา
แบบว่าคล้ายๆแบบกำลังห่มนองอะนะ
ตะกี้นั่น บางตอกกับมือแดงไปแล้วนี่
เจ็บเนาะมันแบบว่าพวมมันเบ่งดิ พวมเบ่งเนี่ยแบบนี้สิเป็น แบบห่มน้องบัดนี้ แบบทั้งน้ำกับฮักค่าบ่
อันฮักค่าได้น้ำเอาออกแล้วเขาบีบน้องเขา แทงให้น้องออกเขาบีบมันปุยออกเลยปุยออกเลยชั่ว ค่านี่นะน้ำนะ
น้ำมันบ่
ก็ได้ขอมือหนึ่งนะเบิ่งปลายมันคือบ่ฮักไปยังบ่เช้าก็บ่ได้กินแล้วบัด
บ่ได้กินแน่เนาะ
บ่ได้กินแล้วจ้ำแจ่วจ้ำเกลือกินแล้วบัด
ให้น้องน้ำเพิ่นไปหาแถวนี้บ่มีบ่หาหน่อไม้
ก็มีอยู่กับเพิ่นจะไปหันจะเพิ่นเขาโรงเรียนเนี่ยก็บ่ได้ไปแล้ว
ยันเพิ่นบ่ได้ไปเนาะ
ถือคือบ่ได้ไปคือมื้อนี้ใครอยู่
ก็บ่ได้ปวดบ่แม่
ก็ปวดกลางคืนนะ
ปวดเนาะ
มันใช่นองนี่แล้ว กูเอาแต่ยาแดงได้ใช่บีบน้องมันออกเอายาแดงยัดใช้
พอดีเป็นแบบเบิ่ง เฮาครึ่งเนาะเบิ่งเฮาครึ่งหรือว่าเบิ่งเฮาย่างก็เลยปวด
ครึ่งแบบว่ากับอัน มันชิ้นหนาเนี่ยยังถึกชิ้นถึกเอ็นนะ
แม่น
มันดูนั่นดีบัด มันปักแต่เก่าก็บ่ได้ว่าชี้เทื่อแล้ว
เนาะ
นี่แล้ว
เฮือนนี่ก็คักอยู่เนาะ
คักอยู่นี่
ถ้าว่าฝนตกนี่ก็สิเฮ็ดอยู่เบิ่งเก่านี่บ่จุพื้นจุไผเบิ่งเก่านี่เนาะ
นี่แหละคือฝนตกบางนี่นะ
นี่เฮาก็ลงไปหนึ่งอยู่ตารางก่อนบ่
มันนายแล้วมันฮ้อนเลยลงหลังตารางหนึ่งอยู่ตาราง
หนึ่งอยู่ตารางเนาะ
หนึ่งตารางเอาอ่ะฝนตกผ้าลงจะเอาขึ้นมาหนึ่งของเก่าอ่ะ ทำตารางบ่เปียกหนึ่งตารางเลย
โดย
ยังไม่ได้กวาดนะ
นี่ก็แบบ
มันยังเจ็บตีนอยู่
มีหน้าต่างเรียบร้อยเนาะ อันนั้นก็ใส่แผ่นผ่านน้ำเนาะ
ใส่ผ้าน้ำจะเป็นน้ำคือสิลายมัน
คือสิลายก็เลย
สิลายมันบ่ให้เพิ่นเอาออก
ก็เลยให้ช่างเอามาใส่เนาะ
เลยให้ช่างมาใส่เลย
โดย
คือสิลายมันเด้มันเนี่ยมันหมัน
โดยมันคักกว่าแบบคักกว่าผ้าบ่ คักกว่าผ้าก็เลย
คักดูกันว่ามันแบบว่ามัน เป็นมันยาวแล้วเกี่ยวหาเอา
เฮาก็
ปูนี่ก็มี
โดยเฮาก็บ่อยากป้าบ่อยากถิ่มเนาะให้เอามาใส่ก่อนบ่
ฮะ
ให้ช่างเพิ่นใส่แบบว่าบ่อยากให้ช่างเพิ่นเอาออกบ่
เบื่อให้เอาออก
ก็คักอยู่เนาะ
คำป้าไว้มัน นั่น
ประตูก็ ถือว่าเฮ็ด ประตูปองเยี่ยมใหญ่พอสมควรเนาะแม่เนาะ
สมควรอยู่
นี่พ่อแม่พี่น้อง เนาะกระตอกใส่คักพอสมควร เอาแล้วนี่เนาะแม่เนาะพอผลบ่พะใส่เนาะ
พอผลบ่พะพอผลบ่หัว พอบ่ฮุบบ่เห่า
ถือว่าเพิ่นเจาะปองเยี่ยมนี่ใหญ่นะ ก็อยากมืดแหน่น้อยหนึงเนาะเพราะว่าเฮือนแม่ก็บ่มีไผ
ดีแล้วยังบ่มีพื้นมีไผบัด
เนาะ ขาดแต่พื้น
ยังบ่มี
ขาดแต่พื้นไผ ห้องน้ำ
แต่นั่นแล้วบัด
โดย
พื้นไผ
นี่ก็แบบเฮือนครัวแบบใช่แบบ ตอกแบบนี้เลยเนาะแม่เนาะ แบบปิดเลยนะอันนี้
มันสบาย ประคอหมู่ ที่แล้ว ตัวประคอมันอื่น ผู้เพิ่นเว้าว่าตัวรักมันก็บ่ได้รัก
โดย
ขอคนอื่น
นี่ก็บ่ได้ให้ช่างเพิ่นเพิ่มเส้นใช่บ่แม่
บ่บ่ได้
คือเอา ไม้แป้นใช่
สิไรมันน่ะ
ไม้แป้นนี่บ่ แบบ เอาไม้แป้นใช่เนาะเพราะว่าเส้น
ของเอาออกนั้นก็สิว่าสิไรมันนั่นน่ะ บ่ให้เพิ่นเอาออก
เป็นหยังคือบ่ให้เพิ่นเอาออกสิหลายบ่
สิไรมัน
ก็เลยให้เพิ่นเอาไม้แป้นนี่เปอะเลยเนาะ
แป้นนี่เปอะเลยอ่ะ บ่ให้เพิ่นเอาออกไปสิไรตัวบ่มีอ่ะ
โดยแบบ
มันบ่มี
แบบเฮาใส่แบบอันนี้ใหญ่ไว้ก็คักอยู่เนาะ
ให้เพิ่นเอา มันมีผู้อันเอาให้ละเอ้ยน้องป้าให้ละสิไรมันตัวเฮ็ดบ่เป็นเรื่อยบ่เป็น
โดย
บ่ให้ พวกช่างเขาเอาออกบาด
ก็ให้ เอาไม้แป้นนี่ก็เปอะใส่ให้เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยเนาะ
เป็นใหญ่สิ
เวลาเฮาอยากห่อยหยังเฮาก็ตกห่อยเลยบ่
ลงไปก็ปวกก็กินไปแล้ว
ทางนี้ก็อ้อมเบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง
สบายว่าฝนบ่ตกฝนบ่ฟ้าฟ้าใช่ก็
อ้อมเบิด
ช่างนอนอยู่แบบนี้ว่ะ
ถือว่าคักเลยเนาะ
คักโอ้
บ่ฮ้อนบ่ฉบับนี้แม่
ฮ้อนก็อยู่ตารางพุ่นแหละกลางคืนก็มีเจี๊ยกกระดาษเอาเจี๊ยกกระดาษวีเอา
หรือว่าเฮาก็เปิดหน้าต่างก็ได้เนาะ
เฮาเปิดนี่ก็เย็นอยู่มันลมพัดเข้าทางนี้ก็เปิด
แต่ก็ง่ายก็คือเวลาที่ ทางแม่ก็อยากไปดินไปหยังเฮาจะได้อัดประตูหรือว่าปิดไว้เบิดเนาะ หรือถือว่าปิดไว้
อยากไปดินไปหยังเฮาล็อกกระแจไว้ใครแน่ว่ะ
โดย
บ่มีคนขึ้น
โดย ก็มีคนแบบขึ้นมาลักมาหยังอยู่บ่
เครื่องน่ะมอนน่ะทั้งชาไปหน่วยเอาจนเบิดมอนก็มอนหมู่แล้วมาช่วยผ้ากับ เอาไปพื้นหนึงเสียพื้นหนึง
แบบทั้งแม่ชื่อบ่ ทั้งแม่ชื่อบ่เป็นผ้าเป็นหมอน
บ่ ช่วยแล้ว ถ้าบ้านถ้าเมืองช่วยทีละผู้พื้นผู้ใด
แล้วแม่เก็บไว้
พ่อแน่ แล้วเก็บไว้
โดย
เก็บไว้ห่ม ดินมอนเป็นหยังก็ได้ มือแจกเຂົ້าร้านก็ โอ้ย มันฮอดตั้ง 30 40 ພຸ້ນແລ້ວມື້ນະ.
ໂດຍ.
ເວລາບັດເຂົາກໍລັກໄປເດ້ຫະ ໂດຍ 10 ປາຍໜ່ວຍເຂົາລັກໄປ.
ກະຄືຊິບໍ່ລັກແຫຼະບັດນີ້ເນາະ ເຮົາມີແບບປະຕູ ຫຼືວ່າປິດແຫຼະເນາະ.
ວ່າຢາກເຮັດແລ້ວ ເຮັດໃຫ້ສະບາຍ ໂດຍ ເຮົາຢາກໄປຫຼິ້ນໄປຫົວ ຈະຫາງັບກະແຈໄວ້.
ໂດຍ ກໍຖືວ່າຄັກເນາະ. ກະ
ແຄ່ນີ້ເຈັບມົກເຈັບໃຈແນ່.
ໂດຍ ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວບໍ່? ຮະ?
ອີ່ມແລ້ວ.
ອີ່ມແລ້ວເນາະ. ກິນເຂົ້າກັບຕຳບັກຫຸ່ງບໍ່?
ໂດຍ.
ຕຳບັກຫຸ່ງໃສ່ມາມ່າ.
ໂດຍ.
ແຊບເນາະ. ເອົາລົງດີໆ ເສື້ອ. ດີໃຈບໍ່ ໄດ້ເຮືອນ ໄດ້ຝາໃໝ່ເດ້?
ດີໃຈ.
ດີໃຈບໍ່? ແຕ່ກ່ອນຝົນພະເຂົ້າບໍ່?
ພະເຂົ້າຢູ່.
ນີ້ກໍເພິ່ນພັກເນາະ ເພິ່ນພັກກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນ. ລົງຈັກມື້ແລ້ວນະ?
ຫາກໍໄດ້ສີ່ມື້.
ສີ່ມື້ກໍເລີຍພັກເນາະ. ພັກວັນທິດວັນເສົາ.
ມື້ລົງຈະຕິດນັ້ນກໍເພິ່ນນັ້ນເດ້.
ໄດ້ຢູ່ຫ້ອງ ປ.1 ບໍ່? ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ຫ້ອງ ປ.2 ບັດນ້ອງເດ້ຊະ?
ປ.1.
ຫ້ອງ ປ.1 ກະມື້ນີ້ກໍດີໃຈເນາະ ນ້ອງນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ.
ດີໃຈ. ກະທັງເທິງທັງຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ອັນຮົ່ວບໍ່ແມ່? ຫຼືວ່າທັງເທິງບໍ່ໄດ້ຮົ່ວເນາະ.
ຮົ່ວກະຮົ່ວ ກໍຝົນຕົກໃໝ່ກໍມັນຮົ່ວປັບບັດໜຶ່ງ ບັດສອງແລ້ວກໍແລ້ວ ມັນຕົກແຮງແລ້ວຈ້າ. ນັ້ນແບບວ່າເຂົາໃຊ້ສັງກະສີບໍ່ຈອດເດ້ ມັນຫຼຸດເງີງ ໃຊ້ສັງກະສີບໍ່ຖືກນະ. ບໍ່ຖືກ
ກໍເລີຍເງີງເນາະ.
ມັນຫຼຸດເງີງ.
ກໍຖືວ່າຄັກແລ້ວ. ກະທັງລູກກໍຢາກໃຫ້ອັນ ທັງແມ່ກໍອວຍພອນເນາະ ຜູ້ທີ່ເພິ່ນຝາກເງິນມາຊ່ອຍຊື້ໄມ້ ຫຼືວ່າຊື້ຝາໃຫ້ມາເຮັດເຮືອນເນາະ. ເຮັດເຮືອນໃຫ້ແມ່ນີ້ ຫຼືວ່າຊື້ຝາມາໃສ່ໃຫ້ແມ່ເນາະ. ກໍຢາກໃຫ້ແມ່ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນເດີ. ລູກອ່ານຊື່ຜູ້ທີ່ຊ່ອຍຄອບຄົວແມ່. ກໍມີແມ່ໂຈມ ແມ່ພົງ ແມ່ນາງ ແມ່ຫວັນ ແມ່ກຸນ ແມ່ກອງ ແມ່ແອມ ແມ່ພູ ແມ່ວີ ທັງປະເທດໄທເດີແມ່ເດີ. ກໍຢາກໃຫ້ທັງແມ່ເນາະ ອວຍພອນໃຫ້ທັງແມ່ ທັງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ. ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນ. ນົບມືແດ່ນາງ ນົບມືແດ່ ນ້ອງນ້ຳ.
อวยพรให้เพิ่นเด้อ
<coughs> เด้อเพิ่นแหละพ่อใหญ่ใจดีเพิ่นทั้งพ่อใหญ่ใจดีทั้ง เบิดหมู่แล้ว มาเห็นเฮือนเห็นชาติมาช่วยให้ เนี่ยมันดีแล้วบัดนี้ หาเงินหาคำให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อเจ้า หาไปให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งบุกคู่คู่คนแหละ บุกคู่คน ชุมพวกมาช่วยแหละให้อยู่ดีมีแห้งเบิดหาเงินหาคำให้มันได้มันรวย ให้มันร่ำมันรวย หา ที่แล้วมาช่วยคนทุกข์คนยาก ใจดีก็มีแห้งอยู่เลยอยู่น้ำมัน พ่อใหญ่ใจดีแล้ว ไม่ได้ลึกไม่ได้ถ่วมหรอกไงเพิ่นมาช่วยโตอยู่
โดยโดย
ทีนี้แหละความบอกกัน
สาธุเนาะแม่เนาะโดยถือว่า เฮ็ดให้แม่ นอนรับบัดนี้เนาะ
รับแน่
แต่ก่อนก็ หรือว่าพ้นพระพ้นหยังก็เปียกเบิดเฮือนชานเนาะแม่เนาะ
เปียกเบิด เปียกเบิดนะ
โดยโดย
ทุบอยู่ใจไผใจมันได้ตะกี้
โดย บัดนี้เฮาก็สิไปทางไหนเฮาก็ล็อกไว้ก็ถือว่า
นอกนะ
คนขี้ลักก็ เขาก็ขึ้นเทิงเฮือนแม่บ่ได้เนาะ
เนี่ยกระเจก็ชื่อมาแล้ว
โดยโดย
ชื่อมาไว้แล้ว
ก็โอเคเนาะแม่เนาะก็ทางลูกก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อ
เออ
เจ้าสบายดีไหม
สบายด
สบายดีน้องนะ
ี
สบายดี
สบายดีก็ ทั้งแม่ก็ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ คือเฮือนซานของแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ ทั้งแม่ก็สิอัดเบิดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ้าฮ้อนก็แม่ก็สิลงมาดิ่นอยู่ตารางพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแม่ก็ สิไปทางใดก็ถือว่าสบาย เพราะว่าแม่ก็ปิดเบิดได้เนาะปิดเบิดแล้วก็สิใช้อัน ประตูปิดเวลาไปหาหน่อไม้หน่อมันพ่อแม่พี่น้องทางแม่ก็ สิไปยามลูกบ่เนาะแม่ก็สิปิดประตู แต่ก่อนนี่แม่บ่มีประตูเนาะก็ มีคนขึ้นไปลักหมอนหรือว่าเป็นผ้าของแม่เนาะที่ หมู่มาช่อยทางแม่ตู้นี่แหละเพราะว่าแม่ตู้ก็บ่มีเนาะ แต่ก่อนแม่ก็ว่าสิ ปิดแค่สองห้องพ่อแม่พี่น้องก็คิดไปคิดมาก็ทางแม่ก็สิอ้อมเบิด สาวบัวก็เลยไปซื้อผ้าเนาะซื้อผ้ามาเพิ่มพ่อแม่พี่น้องก็ซื้อผ้ามาเพิ่ม3แผ่น ก็ขาดบ่ได้ก็คือขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ ช่วยเหลือทั้งครอบครัวแม่เนาะก็ขอบบุญขอบคุณก็ให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะใจดีให้มาในวันนี้ก็ขอกลับคืนไปหา เป็น10เท่าพันเท่าเนาะสุขกายสบายใจอายุมั่น ขวัญยืน สาธุเนาะ กะสาวบัวกะ มาถ่ายหรือว่ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น้องกะ ก็ถือว่าคัก เนาะ กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อนเนาะก็ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ชาวบัวเนาะพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆชาวบัวก็สิขอตัวลาก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี